แบงค์ให้พี่ทำอะไรเนี่ยถ่ายคอนเทนต์อะไร
ผมมีเลนส์เล็กๆตัวหนึ่งมาให้รีวิวเว้ย
เล็กๆดูไม่เล็กเท่าไหร่นะ <laughs> มันก็ใหญ่ไปไหมเนี่ย
มึงตัดตามกล้องเลย
ตัดเลยมันหนัก
โอ้โหอะไรอยู่ในนี้
เป็นเลนส์ค่ายนิคอน
เล่น
เลนส์
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวพอแล้วตัวเดียวเลย
ตัวเดียวอ่ะ เขาให้แกะเราก็แกะโอ้ยมันอะไรก่อนวันนี้ <laughs> ช้าๆเบาๆนี่คือสิ่งที่เราจะแกะกันนะครับมันเขียนว่า Nikkor เลนอุ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
ด้วย
อ่ะเปิด
เฮ้ยคืออันนี้คือแพ็กเกจจริงเลยป่ะคือเขาให้
ใช่ใช่
hard case มาด้วยใช่ป่ะ
อุ้ย
ใช่ใช่
โอ้โห มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย600มิลลิเมตร F4 E FL ED VR ชื่อยาวจริงๆมาดูข้างในกันดีกว่า ก่อนอื่นเอาอันนี้ออก กล่องมันดูดีมากเลยอะ แล้ว ฮึบ
น่าจะ มีกุญแจต่างหาก
ฮึบ
โอ้
โอ้ยอะ เอาจากตรงไหนก่อนดีวะ
400,000นะโย
โอ้มีกระดาษรองอะไรให้
เท่าไหร่นะ 400,000
400,000
เดี๋ยวนะเอาทีละชิ้นนะทุกคนนะทีละชิ้นนะตรงนั้นหมดหรือยังเดี๋ยวดูสิ
กล่องแม่งอลังการมากเลย
น่าจะเป็นพวกสายคล้อง ต่างๆมีสายนิคอนด้วย
ใครที่ว่าใช้สาย C9 แล้วว่ารวยเนี่ยแต่คือคุณยังไม่รู้จักสิ่งนี้ไง
เฮ้ย โอ้เอาอันนี้ไปคล้องกล้องนี่
นะ
ดูหนานุ่มดีนะ
มีอะไรก็ไม่รู้
นี่อะไรอ่ะอันนี้เหมือนปลายขาคอลล่าโอเคไม่เป็นไรเราไปดูของใหญ่ที่สุด
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้แล้วไอ้ตรงนี้นี่แบบ
ก็คือไอ้เจ้านี่บวก C9 อ่ะมาได้2คันหนึ่ง
มันเป็นระบบถุงในถุงในถุงในถุงอีกทีหนึ่งแบบถุงเยอะมากเลยอ่ะมาดูครับคุณผู้ชม นี่คือ600มิลลิเมตร f4
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
ชอบที่มันเป็นดำตัดทอง
เอาจริงความรู้สึกอะความรู้สึก first impression ตอนที่จับตัวนี้กับ600มิลโซนี่ก่อนนั้นเนี้ยตัวนี้รู้สึกอลังการตะการตากว่า
พรีเมียมกว่า
บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าโดยรายละเอียดโดยผิวสัมผัสวัสดุ
ตอนแรก
เหมือนกับเวลามองมันอะ
จะเถียงนะว่าแบบ
ว้าว
อันนั้นเลย
โหข้างในนี่คือบุกำมะหยี่ตลอดกระบอกเลยเหรอ คือลดเรื่องแสงสะท้อนแบบสุดๆโอ้โหทำไมมันใหญ่ที่หายเลยอะชิ้นหน้ามันกี่มิลลิเมตรเนี่ย
ร้อย
อ่ะเรามาลองดูรายละเอียดบนตัวของมันกันนะครับ อันดับแรกอ่ะตรงนี้มี600แล้วก็ สวิตช์อะไรบ้างก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย AF MF Limit ระยะต่างๆ VR ระบบกันสั่น มี Memory Recall ด้วย ท้ายตรงนี้น่าจะเป็น
นะแป๊บนึงนะ
ตัว ฟิลเตอร์
drop in
drop in มีแปะมาให้1อันแล้ว
เป็นอะไรเป็น
เป็น Nikon NC 40.5 ครับ
ดีเหรอ
NC ก็คือฟิลเตอร์เปล่า
เอาฟิลเตอร์เปล่า
เป็นฟิลเตอร์
ธรรมดา
Nikon แท้เลย ดูป้ายนาโนทองนี่ดิ
เห็น ป้ายนาโนมาก็เยอะเนาะตัวนี้ดูแบบพรีเมียมพรีเมียม
ป้ายดูแบบป้ายดูสวยมากอะป้ายดูดีมากเลยอะ
มี tag number อยู่ตรงนั้นปะ
Memory Set Tag Number เหรอมันมีแค่ serial ตรงเนี้ย
ตรงป้าย
ไอ้ตรงนี้มันใหญ่มากเลยอะมันหมุนไม่ได้นะ มันเป็นแค่ที่จับ
เอาเหรอ
มันเป็นแค่ที่จับเฉยๆอะแต่มันเป็นแผ่นยางที่แบบ
เอาแล้วซูมตรงไหนอะอ๋อ fix นี่หว่า600 มิล
มันเป็นระยะ fix ตรงนี้เป็น manual เป็น manual focus ครับ อ่ะ collar นี่มียางสำหรับไว้ให้จับด้วยนะ คือให้จับได้แบบถนัดมือด้วย
ก็เหมือนกันกับ600เนาะ600ฝั่งโน้น
ใช่ เหมือน 600 มิลโซนี่ก็คือมียางตรงนี้ แต่ยางอันนี้มันหนืดมือกว่าของตัว 600 ตัว 600
600 อาจจะเก่าแล้ว
มันจะรู้สึกแบบ
พลาสติกหน่อย
แข็งแข็งกว่า เนาะแล้วข้างล่างมีรูเมาส์ให้ 3 อันเลย 3 ช่อง ใส่ hood กันดีกว่า ว่ามันยาวขนาดไหนเอาจริงลำพังไม่ใส่
โอ้ฮูดนี้มันเก็บแล้ว
hood เนี่ยก็ยาวแล้วนะ <laughs> เราจะมาติดตั้ง
รอ
hood คาร์บอนตัวนี้กัน
จับร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมบุญร่วมกุศล
<laughs> มันยาวขนาดไหน
อ๋อเป็นแบบไอ้นี่เหรอเป็นแบบหมุนเหรอ
เป็นแบบขันเกลียวครับ
อ๋อตัวนี้ก็ขันเกลียวป่ะ
โอ้ยใหญ่ชะมัดเลย
โอ้แต่ fitting มันดูไฮโซกว่ามากเลยอ่ะ
ดูไฮโซดูดีมาก ประมาณนี้นะครับสำหรับ 600 มิลหนักหนักมากเลย <laughs> แต่มันอลังการจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันว้าวมากเลยตอนที่ผมได้เห็นน่ะ นะก่อนอื่นก่อนจะไปต่อเนี่ยผมขอขอบคุณลูกค้านะครับ คือตัวนี้จริงๆเป็นของลูกค้านะ
ไม่ใช่นะ
ลูกค้าซื้อตัวนี้นะครับ แต่ว่า ผมขออนุญาตทางเราขออนุญาตเขามาแล้วนะว่าเราขอแบบแกะดูได้ไหม เพราะว่ามันไม่ใช่เลนส์ที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆอ่ะโอเค นี่คือ 600 มิล f4 Nikon ครับผม สุดยอด สวยมากอ่ะ สวยมาก นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูการแกะกล่องครั้งนี้กันนะครับ อาจจะเงียบๆหน่อย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันรู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะถ้าเกิดว่าใครสนใจจะซื้อ
แมงบัวบานเลยอ่ะ
600 มิลนะครับ หรือสนใจนิคอนตัวอื่นๆ ก็มาหาซื้อกันได้ที่ Zoom Camera นะครับ ทุกสาขาแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆ เรามีอยู่แทบจะทุกๆ ช่องทางเลยติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูการ unbox ครั้งนี้ครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ